มันคืออะไร มีใครรู้จักบ้างคะ อันนี้ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันค่ะทุกคน พอช่วงนี้ผู้พันไก่เขาบอกว่าได้ของมาหลากหลายมากๆ แต่ไม่ใช่ได้มาชิ้นแรกนะคะ ชิ้นนี้ได้มา เกือบสิบชิ้นแล้วค่ะ แต่มีขนาดที่แตกต่างกันออกไป มันก็คือกับดักสัตว์ในสมัยก่อนนั่นเอง ซึ่งทำจากเหล็กทั้งอันเลยทุกคน ขนาดเล็กก็แสดงว่าเป็นการ จับสัตว์ขนาดเล็กนั่นเองทุกคนนี่เลยค่ะ กับดักสัตว์ในสมัยก่อน และท่านรู้ไหมคะว่ากับดักสัตว์ในสมัยก่อนในพิพิธภัณฑ์ของเรามีหลายรูปแบบมากๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันที่เล็กที่สุดที่ได้มานะคะทุกคน เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยเขาบอกว่าบางอันเนี่ยก็จะจับพวกกระต่าย พวกสัตว์เล็กๆน้อยๆ บางอย่างก็จับเสือจับอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ ในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ ถ้าท่านอยากเห็นของจริง หรืออยากมาดูว่าพิพิธภัณฑ์ของเรามีของเก่าของโบราณเยอะแค่ไหนนะคะ รับรองเลยว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะพิพิธภัณฑ์ของเราเปิดให้เข้าชมฟรีเข้าสู่ปีที่แปดแล้วค่ะ และโดยตลอดมานะคะ เราไม่เคยเก็บค่าเข้าชมใดๆทั้งสิ้นไม่มีตู้บริจาคด้วยนะคะทุกคน และผู้พันไก่เจ้าของพิพิธภัณฑ์ยังรับราชการอยู่ค่ะ ดังนั้นจึงเปิดให้เข้าชมฟรีได้เฉพาะวันเสาร์เท่านั้น แต่สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเป็นหมู่คณะนะคะ สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook หรือว่าโทรศัพท์นะเบอร์โทรศัพท์ใน Facebook นะคะ ติดต่อมาได้เลย ขอเข้ามาเยี่ยมชมในวันธรรมดา ตั้งแต่จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกวันเลยมาได้เลย แต่ต้องบอกล่วงหน้าอย่างน้อยสองวันค่ะ แต่ถ้าท่านใดต้องการมาสัมภาษณ์ผู้พันไก่โดยตรงนะคะ ก็ต้องแจ้งล่วงหน้ามานั่นเองนะคะ เพราะว่าผู้พันไก่ยังรับราชการอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยนะ ก็จะได้เจอกับแอดนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นคนอธิบายสิ่งของต่างๆด้านในนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ อยู่บริเวณสี่แยกวัดคูหาสวรรค์หรือจุดสังเกตง่ายๆคือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองและมีหมวกใบใหญ่ครอบอยู่บนกำแพงเมืองค่ะ และเราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพระชินราชเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ